สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูงานฝ้านะ เป็นฝ้า drop ลงมา เสร็จแล้วก็มีหลืบสำหรับซ่อนไฟ LED นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยทำไม่ใช่เคยทำเคยถ่ายนะไปให้ดูละทีหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะพามาดูว่าตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเอา60นะ60เนาะ60ใช่60นะแล้วบวก20เป็น80นะประมาณ80เซน นะครับเพื่อให้มันสวยงาม นี่นะครับ ทีนี้นอกจากนั้นจุดอื่นๆก็จะเป็นตรงนี้ขึ้นไป10เซนนะครับ drop ลงมาทั้งหมดเนี่ย20นะ drop ลงมาทั้งหมด20แล้วก็ขึ้นไป10เซนนะเพื่อเป็นหลืบนะครับซึ่ง ก็จะดูสวยงามนะก็มีหลายแบบนะหลืบตรงนี้อาจจะเป็น เล็กๆนะ6เซนก็ได้ก็จะไม่สวยนะครับอาจจะเป็น15ก็ได้อาจจะไม่สวยถ้า15ก็ต้อง drop ตรงนี้ลงมาอีกนะครับแต่ของเราก็เอา drop แค่20นะแล้วก็ ตรงเนี้ยตรงแผงปิดเนี่ยเอาแค่10ก็จริงๆแล้วก็ สวยพอดีนะครับส่วนหลืบเนี่ยเดี๋ยววางไฟ LED นะครับแล้วก็ปรับตำแหน่งให้มันไฟออกให้ดีนะครับส่วนตรงนู้นนี่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จคือรอ ตรงนี้ไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ผมอาจจะเอา บลูชีทมาปิดเลยดีไหมนะหรือว่าจะรอ ช่างกระจกมาทำตรงนี้ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าบลูชีทมาปิดซะก็น่าจะสามารถทำตรงนี้ได้นะแต่ว่าก็ไม่แน่นอนนะอาจจะรั่วนะได้อีกนะครับทีนี้เรื่องงานฝ้าเนี่ยก็มีประเด็นที่ เป็นข้อสังเกตนะครับสำหรับท่านเจ้าของบ้านนะที่จะตรวจงานนะตรวจงานระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับ จะดีที่สุดนะดีกว่าไปตรวจรับงานตอนที่มันเสร็จแล้วนะมันจะแก้อะไรไม่ได้นะก็นั่งทำตาปิบๆนะเราก็คงไม่อยากแก้ไม่อยากแก้ไขอะไรเพราะว่ามันเสร็จแล้วถึงแม้จะไม่ดีนะครับก็คือแนวฝ้าเนี่ยนะครับแนวฝ้าตอนที่ช่างฝ้าทำเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะว่าผนังเนี่ยมัน โค้งไหมเว้าไหมได้ฉากได้ดิ่งไหม นะฮะตัวเนี้ยช่างฝ้าจะเป็น ตอนที่ช่างฝ้าทำเนี่ยจะเป็นคนบอกนะจะเป็นตัวบอกได้ว่า ดีหรือไม่ดีนะได้ฉากหรือเปล่านะได้ฉากหรือเปล่าได้แนวไหม ได้ฉากเนี่ยจะไม่รู้หรอกแต่ว่าได้แนวนี้ไหมนะก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเอาปูนขาวนะมาแล้วก็เอาผ้าเทปมาใส่ปูนขาวมาใส่เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยเผอิญไม่ได้ถ่ายไว้นะครับว่าจะถ่ายแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายก็จะมองเห็นแกลบนะแกลบตรงเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าช่างที่ทำโครงสร้างเนี่ยทำออกมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยดีหรือไม่ดี นะครับจริงก็สามารถวัดด้วยวิธีอื่นนะครับก็เอาแสงเลเซอร์นะมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเห็นแนวนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับจะง่ายสมัยนี้นะครับแต่อันนี้มันก็จะฟ้องเราเหมือนกันนะครับว่าได้หรือเปล่านะเนี่ย ก็คือสังเกตแนวฝ้านะตอนที่ช่างฝ้า มาทำนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคอันนึงนะครับที่ทำให้เราเนี่ย สามารถตรวจสอบนะได้นะครับว่า ช่างฝ้าไม่ใช่ช่างฝ้า งานสถาปัตย์นะที่เขาก่อผนังเนี่ย รวมถึงงานโครงสร้างที่ทำเสาเนี่ยบางทีถ้าเผื่อระยะเสานะมันไม่ได้ นะคือบางทีมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เห็นนะแต่ผมมาเช็คมาตั้งแต่ตอนที่เขาทำแบบหล่อเสานี้แล้วนะครับก็จะ confirm ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ในส่วนนี้แต่ก็จะมีเรื่องของการฉาบนะฉาบเนี่ยมันได้แนวไหมนะครับอันนี้ก็จะฟ้องนะดังนั้นเจ้าของบ้านที่จะไปตรวจเช็คบ้านเนี่ยก็ควรจะขอเขาตรวจก่อนนะถ้ายังไม่ได้ซื้อนะ ขอตรวจเช็คระหว่างทำนะขั้นตอนใดบ้างเนี่ยนะครับถ้าไม่ยอมเนี่ยก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ไปคุยเอาเองนะแทนที่จะบอกว่าไปเช็คตอนที่ ส่งมอบตอนเสร็จแล้วนะแต่ถ้าเป็นคอนโดก็อาจจะลำบากนะไม่สามารถไปทำแบบนั้นได้นะเขาไม่ให้เข้านะมันมีปัญหาหลายอย่างนะครับในคลิปนี้ในเรื่องของงานฝ้านะครับก็ มันมีฝ้าดอกฝ้าหลุมเนี่ยประมาณเท่านี้ไม่เยอะนะส่วนใหญ่เป็นฝ้าเรียบนะครับมันก็เลยมีเท่านี้ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วคือยังไม่เสร็จนะตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะ รวมถึงตอนที่ทำ ทาสีนะ ตอนนี้ก็น่าจะขัดหรือยังไม่แน่ใจนะ ขัดให้เรียบซะก่อนนะเสร็จแล้วเขาก็จะ ทาสีก็จะเห็นชัดและสวยนะจะทาตอนสุดท้ายนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปื้อนหมดนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อง ขอจบเท่านี้ก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับไปดู เรื่องของงานกระจกนะกระจก ตรงนี้เป็นกระจกแผงใหญ่นะครับซึ่งก็สุดท้ายเนี่ยมีการพิจารณาหลายแบบนะที่จะทำแต่ว่าสรุปแล้วก็เอาแบบนี้นะครับเป็นกระจกเปลือยซึ่งก็จะต้องมีการ ฝังร่องหรือรางรูปตัวยูนะ ให้ทีนี้จะพามาดูนะตรงนี้ผมนึกว่าจะโผล่สัก5 มิล 6 มิลนะแต่ว่าช่างแจ็ค ปิดให้นะ ฉาบเรียบไปเลยนะก็เลยทำให้ข้างบนไม่เหลือละสวยดีนะส่วนข้างล่างเนี่ยเรายังไม่ได้เทพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หลังจากคลิปนี้นะคลิปถัดไป อีกนิดนึงตรงนี้ก็งาน เดินไฟแล้วก็เดินท่อร้อยสายไฟนะข้างบนนี้อันนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ลำบากนิดนึงนะเพราะว่า มันสูงมากนะครับไม่ค่อยเห็นนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ